Lotto Banbanสาขาสองสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันนะ ตอนนี้แอดต้นบ้านทำคลิปก่อนหวยลาวออกนะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะลงให้เลยเนาะก็เลยไม่ได้รอผลลาวว่าผลลาวออก เอ่อเลขอะไรนะคะ แต่ว่าวางลาวไปแล้วในห้องนะ วันนี้ถ้าจำไม่ผิดฟันอะไรลืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ในห้องปังแค่ไหนนะ สั่งหยุดไปตั้งแต่ปกติแล้วนะทุกคนนะคะ วันนี้แอตเตอร์มันฟันสองนะทุกคนจ๋าคนที่สอบถามเข้ามาโปรสามเดือนนะคะ แอดส่งให้โอนเลยทันทีนะ เดี๋ยวแอดก็จะดึงเข้าห้องเห็นไหม มีพี่คนหนึ่งสมาชิกใหม่เลย แอดส่งโปรไปให้สาม สามโปรก็คือมีโปรสามเดือน โปรหกเดือนแล้วก็โปรหนึ่งปี เขาลองแบบอ่ะพี่ขอโปรหนึ่งปีแล้วกัน เพราะมันคุ้มกว่าไง เพราะมันคุ้มกว่าแล้วมันถูกกว่าสำหรับโปรหนึ่งปีเขาก็มาเลยปีหนึ่ง วันนี้เขาทักมาหาแอดหลังบ้านว่าแอดพี่ได้คืนหมดแล้วนะปีที่พี่ที่พี่ต่อโปรแอดไปปีหนึ่งแล้วทุกคนดูดิว่ามันคุ้มแค่ไหนวันนี้นะ คือเขามากับดวงด้วยทางเลขเราดีด้วยวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้านะ แต่แอดไม่ได้ทำรูปนะเมื่อวานนี้แอดต้นบ้านฟัน ฟันอะไรวะเมื่อเมื่อวานแอดต้นบ้านฟันห้านะคะ มาห้าสองสองห้านะถ้าจะไม่ผิดนะอืมถ้าจะไม่ผิดนะ แต่ว่าเมื่อวานเข้ายังไม่หลุดนะคะ วันนี้ยิ่งไม่หลุดเลยทุกคนดูนะ วันนี้แอตต้นบ้านฟันสองนะคะ เจาะสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดนะคะ มาพิเศษบนล่างก็ดีใจแล้วทุกคน พอทุกคนเข้าใจนะพี่ๆในห้องนะ วันไหนเลขหลุดเลขดับ เราจะรู้เลยทันทีว่าหูยการฟันตัวเดียวเนี่ย จะให้เข้าฮานอยสักนอยหนึ่งเนี่ยมันยากแค่ไหน เพราะฉะนั้นพี่ทุกคนลองคิดไว้เลยว่าโหเวลามันดับมันดับเลยไม่มาเลยนี่คือความยากของมันทุกคน บางคนบอกว่าฟันตัวเดียวใครก็ฟันได้ไม่จริง เวลามันหลุดมันหลุดเลย อืม อันเนี้ยต้องต้องต้องจำต้องจำให้ไว้เลยว่า วันไหนเข้านี่ต้องดีใจมากๆเลย เพราะว่ามาทางเราแหละนะคะ เออนะคะ เออนะ ได้สองศูนย์สองหนึ่งก็ดีใจแล้ว เรายังได้มาวัดใจเลยนะคะ แอตบันพาวัดใจเม็ดเดียวเน้นๆเลยสองหกหกสองนะ แล้วอยู่ในในชุดสามหางด้วย คือเน้นสามหางให้พอเน้นให้อีก เม็ดเดียวเน้นๆอีก สำหรับสายวัดดวงวัดใจทุกคน อ่า ความเสี่ยงสูงแต่มาคุ้มนะ เม็ดเดียวอ่ะ ทุกคน เออ เราไม่กลับ เราไม่กลับหัวด้วยนะสองหกสองเน้นๆให้เราเลย ก็ดีใจมากๆที่พี่ทุกคนตามได้นะคะ ในห้องมีคนตามได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ อืม เม็ดเดียวนะทุกคน โอเค ดีใจด้วยนะ ใครอยากเข้าห้องทักไลน์มาได้เลยนะคะ Lotto Gmx สองพันสิบแปด แอดส่งไปให้ปุ๊บพร้อมโอนทันทีแล้วแอดก็ดึงเข้าห้องเลยนะ ไม่ไม่ต้องรอทุกคน แอดส่งไปให้แล้วก็โอนปุ๊บแอดดึงเข้าห้องทันทีนะคะ ยังรับอยู่โปรสามเดือนก็คุ้ม ของแค่นี้อย่าไปเสียดายทุกคนความปังของเรายังรออยู่นะคะ เมื่อวานนี้ดาวโจนส์ทุกคนก็โอ้ย ดาวโจนส์แอดจำไม่ได้นะว่ามันออกอะไรแต่ว่าแอดวางตัวนี้ค่ะดาวโจนส์เมื่อคืน ดาวโจนส์เมื่อคืนจำได้ว่า เออพี่ๆได้สี่หกนะ ดาว วี พี ได้สี่หกดาวปกติได้สามเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไหมเนี่ยอาจารย์วางดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี พี ทุกคนดูนะอืม ไปดูผลกันเองเนาะเมื่อคืนออกอะไรบ้างแอดต้นบ้านจำไม่ได้แต่แต่จำได้ตัวเข้าคือมีสี่เจ็ด กับสามสี่สี่หกกับสามหกนะทุกคนสี่หกกับสามเจ็ดนะคะอืม ดาวปกติดาว วี พี นะใครอยากก็ห้องก็ไลน์นี้เลยทุกคนแอดต้นบ้านมีไลน์เดียวนะคะ แอดแล้วก็ทักเลยว่าแอดอยากเข้าห้องขอกติกาหน่อยค่ะขอบัญชีหน่อยค่ะนะคะแอดจะมีโปรสามโปรให้เลือกเลยนะบางคนเห็นโปรปลายปีแล้วอุ้ยคุ้มกว่าคุ้มกว่าถูกกว่ากันมากเขาก็เขาก็โปรรายปีคนไหนทุนน้อยก็โปรสามเดือนโปรหนึ่งเดือนยังไม่เปิดนะนะคะยังไม่เปิดแล้วพี่ที่อยู่ห้องโปรหนึ่งเดือนในในตอนเนี้ยก็สามารถต่อเป็นโปรสามเดือนได้เก็บกำไรอย่างวันนี้ก็ปังที่สุดแล้วนะคะเอามาดูซิว่าถ้าใครตาม ถ้าใครตามชุดใหญ่ชุดนี้จะได้สามหกไปหนึ่งตัวนะตัวเน้นนะคะ นะในห้องก็จะปังอยู่นะเออได้สี่เก้าด้วยนะได้สี่เก้าเก้าสี่ตรงนี้ด้วยนะคะอืม ได้สองหน่อย นะคะปกติ วี พี นะมีชุดให้เลือกตามแต่ในห้องไอตมันให้อยากให้อยากให้ตามเอ่อปฏิทินปฏิทินได้นะปฏิทินเน้นปฏิทินได้ได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าแอตมันหายไปไหนนะมาทำคลิปให้เรานะทุกคนจ๋า ต้องรีบทำเพราะว่าเพื่อนเอ่อ เพื่อนคุณพ่อบ้านเขาจะมาดริงเบียร์ประมาณตอนบ่ายสามตอนนี้คือมันบ่ายสองแล้วไงเราก็เลยต้องรีบทำคลิปให้พี่ๆหน่อยนะคะวันนี้นะ โอเค ขอเริ่มเลยละกันนะคะหลักสี่อาตมันได้ สี่สามสอง ศูนย์เก้าแปดนะคะ ขอเจาะไวๆเลยนะ ใครอยากเข้าห้องลายนี้ลายเดียวลายนี้นะทุกคนนะ คือทุกในทุกทุกรูปอะค่ะที่อาจารย์บ้านวางในห้องชุมชนทุกคนดูนะในห้องชุมชนอาจารย์บ้านวางเนี่ยห้องชุมชนดูจากไหนดูนะนี่ เข้ามา ในช่องของอาจารย์บ้านแล้วก็กดคำว่าชุมชน กดคำว่าชุมชนปุ๊บก็จะเห็นว่าอาจารย์บ้านวางอะไรบ้างวางรูปวางอะไรบ้างนะคะเออนะทุกคนก็ไปไปเลื่อนดูได้เลยนะคะว่ามันปังไม่ปังต้องบอกว่าเดือนนี้ ปฏิทินของเราหลุดไปแค่สองวันนะคะนับถ้วนๆเลยสิบเอ็ดวันที่ผ่านมาสิบวันที่ผ่านมาเราหลุดไปสองนะเข้าไปแปดนะคะปฏิทินของเรานะคะอ่า นะใครอยากได้เม็ดเดียวใครอยากได้สามหางอยู่ในห้องได้แน่นอนนะคะ ไลน์ ไอ ดี Lotto จี เอ็กซ์ สองพันสิบแปดนะคะ อืม กดไลค์คลิปนี้ถึงสามร้อยไลค์นะ เดี๋ยวเจอกันวันเสาร์ทุกคน เอา เจอกันวันเสาร์เจอกันวันเสาร์ โอเค เจาะก่อน ขอสามร้อยไลค์ขึ้นไปหน่อยนะ คลิปนี้ทุกคนจ๋า ขอบคุณมากๆเลย คลิปที่ผ่านมาก็สามร้อยไลค์อัพ มากๆเลยขอบคุณนะคะ อ่ะ เก้าสามเก้าสอง เก้าแปด ตัวกันนะคะสามหก สองหก แปดหกนะคะตัวกันตัวกันโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้ถึงสามร้อยไลค์หน่อยนะคะกดแชร์ไปเด้อดาวโจนส์คืนนี้ก็ลองตามชุดนี้ดูได้นะ เข้าดีอยู่นะช่วงนี้เข้าดีอยู่ โอเค อืมขีดสีก่อนแล้วกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ต้นบ้านด้วยนะคะอยากเข้าห้องทักไลน์มาได้เลยนะพร้อมโอนนะ ขอพร้อมโอนนะคะบางคนก็ เอ่อโอนพรุ่งนี้ได้ไหมทักมาได้ขอแค่โอนทุกคนนะเออ มาอยู่ด้วยกันจะได้รู้ว่าปังไม่ปังนะคะ โอเคจับสามตัวก่อนนะ สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์แปดนะทุกคน สี่เก้าสาม สี่เก้าสอง สี่เก้าแปดนะทุกคนแอตมันจะย้ำฝั่งซ้ายให้นะ คือฝั่งซ้ายอะมัน สี่หกสามมันต้องมาดิมันมีความรู้สึกว่าสามตัวจะแตกอะคืนนี้จริง อืม มีรู้สึกได้ว่าสามตัวจะแตกนะ <laughs> ดาวดาวดาวคืนนี้ลองดูเด้อผู้ใดมักดาวก็ลองเบิง นะจ๊ะ ไอ้เจ้าบ้านขอฟันแล้วก็จะไปเลยทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถึงสามร้อยไลค์หน่อยละกันนะพี่ๆในห้องแล้วก็พี่ๆที่อยู่ใน YouTube ด้วยใครอยากเข้าห้องสมาชิกเก่ายินดีต้อนรับเสมอนะไอ้เจ้าบ้านมีโปรสามเดือนให้โปรหนึ่งเดือนไม่เปิดรับนะเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะ หนึ่งเดือนนี่เปิดให้พี่มาเก็บกำไรเพื่อที่จะเอาทุนไปต่อทุกคนมันไม่ได้แพงสามเดือนถ้าจำไม่ผิดก็ห้าร้อยบาทนะคะสี่ร้อยเก้าสิบเก้ามั้งไอ้ตัวบ้านจัดโปรใหม่คือสามเดือนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ไปไปหารดูแล้วกันว่ามันตกเดือนเท่าไหร่หนึ่งเดือนมันสองร้อยใช่ไหม สามเดือนมันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าหกเดือนยิ่งถูกไปอีกหนึ่งปียิ่งถูกไปอีกทุกคนนะไปถามได้เลย นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะหลักฟ้าหลักสองโอเคฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยขอสามว่าอะไรขึ้นไปนะจะว่าจะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกคนวันเสาร์นะถ้าคลิปนี้ถึงสามว่าไลค์เจอกันแน่นอนวันเสาร์ทุกคน วันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายเด้อ